วันนี้เอาอีกเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบเข้าป่าเก็บเห็ดและนึกเมนูไม่ออก มาทางนี้เลยจ้า เมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คืออ่อมเห็ดจ้า อ่อมเห็ดก็จะทำเหมือนกับเมนูอ่อมทั่วไปนะคะ ทุบพริกกระเทียมแล้วก็ผัดกับน้ำมันจนได้กลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดที่เราจะใช้จะเป็นเห็ดคันตาเรนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอามาผัดเราจะต้องทำการรวนเห็ด คือรีดเอาน้ำออกจากเห็ดก่อนนะคะ หลังจากที่ผัดเห็ดให้หอมเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดสักหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ทำการปรุงใส่ผงชูรสใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่ผักแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ จากที่ผักเริ่มยุบแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าสูตรแม่นวลน้อยค่ะ ใส่ผักลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการชิมค่ะ ชอบรสแบบไหนก็ปรุงเอานะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูอ่อมเห็ดนี้หอมมากๆค่ะ หอมข้าวคั่ว หอมผักชีฝอย บวกกับกลิ่นหอมๆของเห็ดคันตาเรน มันช่างยั่วน้ำลายแท้แม่เอ๋ย อ่อมเห็ดสุกแล้ว ข้าวก็หุงสุกแล้ว มาทานอ่อมเห็ดกับข้าวร้อนๆ ทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บาย